สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเฮียพีนะครับ วันนี้ผมจะพามาเปิดลุ้นกาชาปองกันนะเพื่อนๆ
อ่ะแล้วมาม่ามาทำอะไรจ๊ะ
ผมก็จะมาเปิดลุ้นกาชาปอง เฮ้ยไม่ใช่ ผมจะเปิดกาชาปองซานริโอนะครับ กาชาปองซานริโอนี้นะครับผมก็แลกซื้อมาจากเซเว่นนะครับเพื่อนๆเพียงซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรืออาหารเมนูเส้นนะครับเพื่อนๆซื้อครบทุกๆ50 บาทจะได้รับ1สิทธิ์ในการแลกซื้อกาชาปองซานริโอนะครับและซื้อมาในราคาเพียงชิ้นละ19 บาทนะครับโดยปกติเนี่ยเขาจะขายอยู่ชิ้นละ79 บาทซึ่งมีให้เราสะสมกว่า6แบบนะครับเพื่อนๆซานริโอกาชาปอง6แบบนะครับก็จะมีอันแรกก็จะเป็น Hello Kitty นะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมี My Melody แล้วก็มี Bad Bad มารุนะครับ แล้วก็มีชินนามอนโล แล้วก็มีปอมปอมปูริน แล้วก็มีน้องใหม่นั่นก็คือปุนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันนะเพื่อนๆว่าด้านในจะมีอะไรบ้างนะครับเราจะเริ่มจากอันแรกนะครับ ก็คือ Hello Kitty จะเป็นด้านหน้านะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะ ด้านในนะครับพอเราเปิดมานะก็จะเป็นนี่เลย Hello Kitty นะครับมาพร้อมกับกล่องของขวัญนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นตุ๊กตาคิตตี้นะครับแข็งๆนะ ก็น่ารักดีเหมือนกันนะครับเขาออกแบบมาสวยงามเลยนะน่าสะสมดีเหมือนกันนะครับ Hello Kitty มาพร้อมกับกล่องของขวัญด้านในนะครับเขาก็จะมีเป็นเหมือนหน้าต่างนะครับแล้วก็มีประตูนะส่วนด้านนี้ก็จะมีเหมือนธงสีๆนะครับเพื่อนๆและด้านบนก็จะมีเขียนว่า Hello Kitty นะครับกล่องขวัญจะวางข้างๆหรือวางด้านไหนก็ได้นะครับ
Okay.
ชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็น My Melody นะครับสาวน้อยหมวกถักสีชมพูกระต่ายสาวหวานนิสัยดี ผู้ชอบทานเค้กอัลมอนด์แถมยังมีออร่าความสดใสอยู่เต็มไปหมด เรามาดูด้านในกันนะครับเพื่อนๆด้านในนะครับก็จะมีนี่เลยเป็น My Melody มาพร้อมกับเค้กนะครับ ด้านในนะครับก็จะมีนี่ครับตุ๊กตา My Melody นะครับมาพร้อมกับเค้กชิ้นเล็กๆน่ารักน่าสะสมเลยนะครับ ของ My Melody นะครับเวลาเปิดมาด้านในก็จะมีหน้าต่างแล้วก็มีประตูนะครับแล้วก็จะมีธงสีๆนะครับเพื่อนๆส่วนด้านบนนี้ก็จะมีเขียนว่า My Melody นะครับ
Okay.
แล้วก็จัดเข้าชุดของเขานะจะวางตรงไหนก็ได้นะครับนี่เค้กจะวางไว้ด้านในก็ได้นะ หรือจะวางด้านนอกก็ได้ พอเราเล่นเสร็จแล้วนะครับเราก็เก็บเขาใส่ไปในกล่องเขานะครับนี่ รูปทรงสวยงามน่าสะสมเลยนะตั้งโชว์ก็สวยนะครับเก็บสะสมก็ได้นะต่อไปนะครับก็จะเป็นชินนามอนโลนะครับชินนามอนโลนะครับจะเป็นลูกสุนัขเพศผู้ดวงตาสีฟ้าแห่งคาเฟ่ชินนามอนนะครับเพราะหางมันจะวนๆคล้ายๆกับขนมชินนามอนโลนะครับถึงทำให้มันถูกตั้งชื่อว่าชินนามอนโลมาพร้อมกับหูยาวที่ใช้บินได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าเขานะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะเปิดมาด้านในนะครับเฮ้ยน่ารักเลยอ่ะด้านในนะครับก็จะมีตัวชินนามอนโลนะครับมาพร้อมกับถ้วยชาหรือกาแฟหรือโกโก้นะ ด้านในก็จะเหมือนกับคิตตี้นะครับเพื่อนๆจะมีหน้าต่างมีประตู แล้วก็จะมีธงสีๆนะครับด้านนี้ก็มีเขียนเหมือนกันนะครับชินนามอนโลนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันครับ นี่ตัวเขาสวยน่าสะสมเลยนะชินนามอนโลนะครับเขาจะมาพร้อมกับหูยาวนะแล้วด้านหลังเขาจะมีหางม้วนๆนะครับคล้ายๆขนมชินนามอนนะครับ นี่แล้วก็จัดเซตของเขาจะไว้ตรงไหนก็ได้นะจัดเล่นได้สะสมได้ตั้งโชว์ก็ได้นะครับสวยน่าสะสมเลยนะ พอเล่นเสร็จปุ๊บเราก็พับเก็บกลับไปนะครับนี่เลย ชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นปอมปอมปูรินนะครับ นี่เลยน่ารักน่าสะสมเลยนะครับปอมปอมปูรินนะครับจะเป็นสุนัขโกลเด้นรีทรีฟเวอร์สีเหลืองหรือสีครีมนะครับที่มีหมวกเบเล่สีน้ำตาลเป็นเอกลักษณ์นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันนะเพื่อนๆพอเปิดมานะครับก็จะมีนี่เลยด้านในก็จะเป็นปอมปอมปูรินนะครับมาพร้อมกับ กาน้ำชานะครับ นี่เลยครับตัวอ้วนน่ารักเลยนะครับเพื่อนๆมาพร้อมกับกาน้ำชานะครับมาเป็นเซตของเขาเลยนะ ด้านในก็มีเหมือนกันนะครับก็จะมีหน้าต่างมีประตูนะครับแล้วก็มีเขียนว่าปอมปอมปูรินนะแล้วอันนี้ก็จะเป็นธงสีๆนะครับเพื่อนๆนี่เลยเราก็จัดเซตตั้งโชว์น่าสะสมเลยนะครับนี่ พอเล่นเสร็จนะครับเราก็เก็บเขาใส่เข้าไปนะครับเรียบร้อย ชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นแบดแบดมารุนะครับ แบดแบดมารุนี่จะเป็นแพนกวินหัวตั้งหน้าทะเลนสุดป่วนนะครับซึ่งถือกำเนิดมาในวัน April Fool Day บนเกาะโอวาฮูรัฐฮาวายนะครับก็จะเป็นด้านหน้านะแล้วอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ มาในโทนสีน้ำตาลน่ารักเลยนะพอเปิดมานะครับเพื่อนๆนี่เลยโอ้น่ารักน่าสะสมเลยนะครับ แบดแบดมาพร้อมกับ เค้กของเขานะครับ นี่ครับมาแบบเท่ๆเลยนะ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับแล้วอันนี้ก็จะเป็นก้อนเค้กนะครับเพื่อนๆ เพนกวินตัวสีน้ำตาลมาพร้อมกับเค้กสีชมพูนะโอ้เท่น่าสะสมเลยนะครับ จัดชุดให้เข้ากันแล้วตั้งโชว์หรือสะสมก็สวยนะครับด้านในนะครับเขาก็จะมีหน้าต่างประตูเหมือนกันนะแล้วด้านนี้ก็จะเขียนแบทแบทมารุนะครับแล้วก็จะมีธงสีๆนะครับ พอเราเล่นเสร็จแล้วเก็บกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ และแบบที่6แบบสุดท้ายนะครับนั่นก็คือตัวนี้เลยครับมารุม็อบปุบิโยรินะครับหรือที่เรียกชื่อสั้นๆว่าม็อบปุนะครับเพื่อนๆเจ้าม็อบปุนะครับก็จะเป็นหมีน้อยตัวสีขาวนะครับชอบมุดตัวอยู่ใต้ผ้าห่มตลอดเวลาจนดูเหมือนไม้ม็อบจริงๆนะครับโดยชื่อว่าม็อบปุนะครับมันก็จะเป็นด้านหน้านะครับแล้วอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับเพื่อนๆและด้านในพอเปิดมานะครับโอ้ยน่ารักเลย ม็อบปุตัวอ้วนๆน่ารักเลยนะครับอยู่ใต้ผ้าห่มนะครับมาพร้อมกับเค้กนะครับ น่ารักน่าสะสมมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนของขวัญนะครับ มาพร้อมกับของขวัญนะนี่เลยด้านในนะครับก็มีเหมือนกันนะก็จะมีชื่อแล้วก็มีหน้าต่างประตูและจะมีธงสีๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็จัดเซตไว้ตั้งโชว์ได้นะครับ หรือถ้าเล่นเสร็จแล้วเราก็เก็บกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ส่วนชิ้นอื่นๆนะครับเปิดมาด้านในนะเพื่อนๆก็จะมีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆคิตตี้ก็จะเป็นแบบที่เราเปิดไปนะครับ นี่เลยแบบอื่นๆก็จะมีเหมือนกันเลยนะเท่ากับว่ามีให้เราสะสม6แบบนะครับ และนี่ก็เป็น 6 อันที่เราแกะไปนะเพื่อนๆ ก็มีกาชาปองซานริโอสวยๆทั้ง 6 แบบนะครับ น่าสะสมมากๆเลยนะครับ กว่าจะได้ครบ 6 แบบนี้ผมก็ใช้เวลาหลายวันในการตามหานะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่หาครบทั้ง 6 แบบแล้วก็พิมพ์บอกกันบ้างนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งข้างใต้ให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย